สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ไรรีพอร์ตช่องที่รวมเรื่องราวเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์สไตล์ที่คุณรัก รีวิวตรงไปตรงมาทดสอบจริงขี่จริงทุกคันที่เรานำมาเสนอเราคัดสรรมาเพื่อคนที่รักมอเตอร์ไซค์เหมือนกับเรา ถ้าคุณชอบความดิบเท่และมีเสน่ห์แบบวินเทจห้ามพลาดช่องนี้เลยครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ที่เรียกเสียงฮือฮาได้ตั้งแต่เปิดตัว กับ TR6R Bobber สองพันยี่สิบห้า รุ่นนี้ถือว่าเป็นการคืนชีพของความคลาสสิกอย่างแท้จริง ผสมผสานสไตล์ของยุค หกสิบ เข้ากับเทคโนโลยีและสมรรถนะของยุคปัจจุบันได้อย่างลงตัว TR6R Bobber สองพันยี่สิบห้า ได้รับแรงบันดาลใจจากกลุ่มตำนาน Triumph ที อาร์ หก Trophy ที่เคยเป็นที่นิยมในยุคหลังสงครามโลกครั้งที่ สอง โดยเฉพาะในหมู่นักขี่อเมริกันที่ชอบความเรียบง่าย ดิบและพร้อมลุยทุกเส้นทาง สิ่งแรกที่สะดุดตาเลยก็คือดีไซน์ของตัวรถ ตัวถังถูกออกแบบมาในสไตล์ bobber ที่ตัดความฟุ่มเฟือยออกไปทั้งหมด เหลือไว้แค่สิ่งจำเป็นโครงสร้างแบบ hardtail หลอกหรือที่เรียกว่า rigid look แต่ยังคงความสบายในการขี่ด้วยโช้คหลังแบบซ่อน ให้ความรู้สึกแบบรถยุคเก่าแต่ซ่อนเทคโนโลยีไว้ข้างใน เครื่องยนต์ของ TR6R Bobber สองพันยี่สิบห้า ใช้ขนาด เก้าร้อย ซีซี สอง สูบเรียงระบายความร้อนด้วยน้ำพร้อมระบบหัวฉีดอัจฉริยะให้แรงบิดที่ตอบสนองได้ดีตั้งแต่รอบต่ำ เสียงท่อที่ออกมาก็ยังคงความกระหึ่มแบบดิบๆเสน่ห์ของเครื่องยนต์คลาสสิกยังอยู่ครบถ้วน เฟรมตัวรถใช้โครงสร้างเหล็กกล้า น้ำหนักเบากว่ารุ่นก่อนถึง แปด กิโลกรัม ซึ่งช่วยให้การควบคุมทำได้ดีขึ้น พวงมาลัยกว้างและต่ำตามสไตล์ bobber เบาะเดี่ยวแบบ handmade หุ้มหนังแท้ทรงสปริงที่ให้ทั้งความสบายและความเท่ในแบบย้อนยุค ด้านหน้าติดตั้งไฟกลมแบบเลดที่ให้ความสว่างชัดเจนแต่ยังคงรูปลักษณ์แบบคลาสสิกไว้ได้อย่างดี มาตรวัดเป็นแบบดิจิทัลผสมอนาล็อก แสดงผลชัดเจนพร้อมฟีเจอร์สำคัญอย่างระบบ เอ บี เอส และ Traction Control ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ การขี่ TR6R Bobber สองพันยี่สิบห้า ให้ความรู้สึกมั่นใจตั้งแต่รอบแรกที่เปิดคันเร่ง เสียงเครื่องยนต์ดังแน่นแต่นุ่มไม่หนวกหู การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลช่วงล่างเซ็ตมาให้รองรับทั้งการขี่ในเมืองและทางไกลอย่างลงตัว ท่าทางการขี่ที่ดูเหมือนจะไม่สบายจากลักษณะของเบาะเดี่ยวและแฮนด์เตี้ย กลับให้ความรู้สึกผ่อนคลายกว่าที่คิด ถังน้ำมันขนาด สิบสอง ลิตรรองรับการขี่ทางไกลได้สบายๆ จุดเด่นอีกอย่างคือความสามารถในการแต่งเพิ่มเติม TR6R Bobber สองพันยี่สิบห้า ถูกออกแบบมาให้รองรับการปรับแต่งทั้งภายนอกและภายใน ไม่ว่าจะเป็นท่อแฮนด์ไฟหน้า หรือแม้แต่สีตัวถัง Triumph มีชุดแต่งแท้ให้เลือกเพียบรวมถึงรองรับ custom โดยไม่กระทบการรับประกัน สำหรับราคาจำหน่ายในประเทศไทย TR6R Bobber สองพันยี่สิบห้า เปิดราคามาที่ประมาณ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งถือว่าน่าสนใจมากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ ไม่ว่าจะเป็นงานประกอบระดับพรีเมียม เทคโนโลยีทันสมัยและเสน่ห์ของความคลาสสิกที่หาไม่ได้จากรุ่นอื่น สำหรับใครที่กำลังมองหามอเตอร์ไซค์ที่มีเอกลักษณ์ ไม่เหมือนใครขี่ได้จริงในชีวิตประจำวัน และมีความเท่ในตัว TR6R Bobber สองพันยี่สิบห้า คือคำตอบที่คุณไม่ควรมองข้าม ถ้าเพื่อนๆชอบรีวิวแนวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องไรรีพอร์ตไว้ด้วยนะครับ เราจะมีรีวิวรถเด็ดๆแบบนี้มาให้ชมกันอีกแน่นอนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ